เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
ถ้าพูดถึงความเครียด เชื่อได้ว่าหลายคนคงประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่ และยิ่งผู้สูงอายุเป็นวัยที่ต้องเผชิญกับความเครียดได้ง่ายมาก แต่ผู้สูงอายุเหล่านั้นสามารถหยุดความเครียดได้ด้วยปลายนิ้วของคุณเอง กับเทคโนโลยียุค สี่จุดศูนย์ ที่ได้สร้างและพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อลดความเครียด สร้างความสนุกให้กับตัวเอง จะมีแอปอะไรบ้าง เราไปหาคำตอบพร้อมๆกัน ในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟของวัยเก๋ามารายงานตัวครับ วันนี้ผมขอนำเสนอวิธีคลายเครียดง่ายๆสำหรับวัยเก๋าที่ชื่นชอบการฟังเพลงออนไลน์ ผมมีแอปพลิเคชันดีๆ ให้ติดตามกัน อยากรู้แล้วไปชมกันเลยครับ มาเริ่มที่แอปพลิเคชัน Music Streaming อันดับหนึ่งของประเทศไทยกับ JOOX ที่มีเพลงมากมายหลากหลายให้เลือกตั้งแต่เพลงฮิต เพลงสากล เพลงลูกทุ่ง เพลย์ลิสต์เจ๋งๆ รวมถึงบทสวดมนต์และมีวิทยุให้ฟังอีกด้วย ซึ่งการบริการเพลงของแอปนี้ให้ฟังฟรีเยอะกว่าแบบที่ต้องเสียเงิน ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่รวมถึงวัยเก๋านิยมโหลดมาเป็นแอปฟังเพลงสามัญประจำเครื่องกันแทบทุกรายครับ นี่ก็คือแอปพลิเคชัน JOOX นะครับ ที่บอกว่ามีรวมเพลงเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งไทยทั้งสากล เข้ามาถึงหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเลือกศิลปิน Playlist คาราโอเกะ เรดิโอ นะครับ เราสามารถเลือกเพลงที่เราชอบได้เลยครับ โอ้ มีบทสวดพระคาถาชินบัญชรด้วยนะครับ ธรรมะกล่อมเกลาจิตใจได้ดีเลยนะครับ แอปที่สองครับ แอป Spotify เป็นแอปที่รวมคลังเพลงไทย เพลงสากล เพลงเก่า เพลงใหม่ จากทั่วทุกมุมโลกมากกว่าล้านเพลงครับ รวมกันอยู่ในที่นี้แล้วครับ แอป Spotify สามารถจัดกลุ่มเพลงให้เลือกฟังตามสถานการณ์ อารมณ์ แนวเพลงต่างๆได้ แถมยังสามารถสร้างเพลย์ลิสต์ไว้เลือกเพลงที่ชื่นชอบได้ด้วยครับ แอปนี้นะครับ Spotify นะครับ ไปถึงก็เข้ามาหน้าจอหลักเป็นอย่างนี้นะครับ มีเพลงไทยยอดนิยมเพลงฮิตนะครับ ลองเลือก Choose Music สิ นี่ครับ มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับ อยากฟังเพลงของใคร สามารถสร้าง playlist ได้ด้วยนะครับ เลือกได้เลยว่าเราจะเอาเพลงใครฟังบ้าง แล้วก็เรียบร้อยปุ๊บ ก็จะเป็น playlist ของเราใช่ไหมครับ เราก็จะฟังได้เลย แอปที่สาม Apple Music แอปนี้สำหรับสาวก iOS เป็นแอปที่มีบทเพลงมากมาย สามารถดู playlist และคำแนะนำเกี่ยวกับศิลปินหรือเพลงที่คุณสนใจได้โดยตรงอีกด้วย ถ้าใครอยากจะโหลดไว้ฟังแบบออฟไลน์ แบบไม่เปลืองเน็ตก็ทำได้เหมือนกันครับ ซึ่งทั้ง สาม แอปนี้ให้บริการบนอุปกรณ์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต ลำโพงไร้สาย โทรทัศน์ หรือรถยนต์ ถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ แอป Music นะครับ นี่เข้าไปถึงเราก็สามารถกดตรง Browse ได้เลยว่าจะเลือกเพลงไหนนะครับ จะดาวน์โหลดมาฟังเองสร้าง playlist เองได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปฟังวิทยุก็กดตรง Radio ครับ แล้วก็เลือกคลื่นที่เราชอบครับ ชอบคลื่นไหนก็ลองฟังดูนะครับ ผ่อนคลายได้ดีเลยล่ะ
ขอเพิ่มเติมทริคดีๆให้กับวัยเก๋าสักหน่อยนะคะ กับการเลือกเพลงฟังยังไงให้โดนใจคนทางครอบครัวค่ะ ข้อแรก ให้ศึกษาความชอบของคนในครอบครัวของเราก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหาย พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนหรือว่าคนรัก ข้อที่สอง การเลือกเพลง ให้เริ่มต้นจากการเลือกเพลงที่ชอบก่อน โดยคุณอาจจะเลือกเพลงจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่า เพลงใหม่ เพลงฮิตตลอดกาล เพลงไทย เพลงสากล เลือกได้หมดเลยค่ะ หรือว่าจะเลือก playlist จากในแอปพลิเคชันฟังเพลงที่เราใช้เป็นประจำก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Music Joox หรือว่า YouTube ทั้งหมดนี้ก็สามารถจะเปิดได้สะดวก มี playlist เป็นของตัวเอง คัดเลือกหมวดหมู่ได้เลยละค่ะ ข้อสาม จัดหมวดหมู่ของ playlist หรือว่าจัดหมวดหมู่ของเพลงของคุณนะคะ หลังจากได้ list เพลงที่ยาวเหยียดมาแล้วเนี่ย ก็ลองจัดดูค่ะว่าหมวดหมู่ตามความชอบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลองเปิดสลับกันดูนะคะ สลับไปสลับมาจะได้สร้างบรรยากาศดีๆให้กับคนทางครอบครัวยังไงล่ะคะ
การฟังเพลงออนไลน์ถือว่าเป็นวิธีการคลายเครียดง่ายๆ ของวัยเก๋าที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ครั้งหน้าผมยังมีวิธีการคลายเครียดและแอปพลิเคชันที่น่าสนใจอีกเพียบมาฝากวัยเก๋าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ